สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาชมสวนอีกก่อน เพราะว่าบ่ได้เบิ่งดนแล้ว ตอนนี้ผักก็งามขึ้นหลาย ต้นมะกระเจี๊ยบนี่ก็ เป็นหน่วยแหละครับ หน่วยมัน นี่ก็หน่วยบักอึ อึบึงกาฬ ฟักทองบึงกาฬตัวนี้เด้อ กระเจี๊ยบเฮาก็เป็นหน่วยหลายแล้วล่ะ เริ่มสิได้กินแล้ว เป็นดอกแล้ว ฟักทองก็บ่ได้เจ็ดยอดขายหลายมื้อแล้ว สองสามมื้อแล้ว ตัวนี้ก็มะเขือเทศ อู้ดกคักพี่น้อง เจ็บไปใส่ตำ มะฮุ่งก่อน เห็นไหมนี่ดกเบอร์ อือแต่อ่อนซ้อนเนาะ ใส่ขี้งัวเข้าไปไก่เข้าไป ถ้าเจ็บหน่อยสุกมัน นี่เห็นบ่นี่สุกแล้ว หน่วยงามครับ สวยเหลือเกินแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย มันดกอีหลีเลยพี่น้อง ดกครับ กำลังจอเลยแซวอยู่ หลายบ่ดกคักบ่ หอมบัว บัวเลย นี่ผักอันนี้เราบ่ได้ฉีดยามันก็ แต่บอก ผักคะน้า ก็มีปลากระโพด ซื้อในมันมาลอยหนึ่งมาปลูก ซองหนึ่ง ประมาณซองหนึ่งนั่นแหละ มันบวบงูก็โอ้ งามเลยพี่น้อง บวบงู งานนี้ก็มีผักซีหอม ผักซีหอมผักบัวเลยคือกัน พาไปเบิ่งบวบงูไกลๆก่อน โอ้ โห หน่วยนี่ โทนแห้งเลย หน่วยหน่วยกำลังพอกิน ดกเยอะพี่น้อง ไม่ได้ฉีดยาดอก ใส่แต่ขี้งัวให้มัน ขี้ไก่ปุ๋ย <coughs> เก็บขายหลายเถื่อแล้ว ก็ยังงามอยู่ เอาข้างไม้ไผ่ซักให้มัน เฮ็ดแบบง่ายๆ ฝังรักแล้วก็เอา ไม้ไผ่มาพาดเลยนะ อันนี้ก็บักพริก ปลูกทุกอย่างที่กินได้ แล้วก็มีทุกอย่างที่ได้กิน บักทั่ว ตัวนี้ก็เป็นบักทั่ว ทั่วสองแถวอยู่นี่ หน่วยยาวดีเลยพี่น้องประมาณ หกสิบเซนพุ่นละ เขียวกลมละ ไม่ได้เด็ดใบมันออกคือหมู่เพิ่น แมลงวันทองต่อยมันแล้ว มักนาวนี่ก็อู้ เด็ดหยอดมันออก งามโพด งำแล้วบ่เป็นหน่วยเลยวะ ดอกบื้อกันหลายเลย เป็นหุ่งเลย ไปสิพาไปเบิ่งผักชีลาวเฮา
แกงน้อยเพิ่มขึ้นนะกินแกงเก่าที
เอากับอัน แกงของคนเนี่ยสามสิบบาท มีปีกล้วยน้ำบ่อย
มีแล้วเนาะ โอ้ยอยากจะได้เขียนบอก
ไม่โบไตเกีย
พออยากได้อยากได้
มันก็ได้หลายเติบอยู่เด้
พอบ่มีหมอแบบ โอ้ใจมันก็ต้องพอได้กินล่ะ
อืมมันกี่ถ้วยหนึ่ง
ถั่วตัวนี้ก็พอเม็ดเด้อพี่น้อง
เกียหน่อย เนี่ยหนังอะถ่ายรูป
เอา
เป็นหน่วยเงาแต่ตอนนั้น
ถ่ายรูป
มันจบไปละตาเอ้ย
ยาวเป็นสองเม็ดนะเป็นเม็ดเห็นไหม
บ่ เออเงาเงาเนี่ย มันพันเงาเขาเปิดโฆษณา
โอ้ยเนี่ยเนี่ยมันนี่ มันปลูกน้อยพอรกจังหวะเป็น
อืม
คอยปลูกอยู่บอกว่าเอ้ยเนี่ยคอยนอนปากปากเลย
พาไปเบิ่งผักชีลาวกัน
เออผมบอกเขาปลูกอยู่ห่างว่ามันนี่
ผักชีลาวก็กำลังงามเลยพี่น้อง นี่ ก็สิได้ขายแล้ว
เอามีไปเก็บแกงได้ไป มันจบบอกกินก่อน
เออจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องนี่ ทั่วแหละ สวัสดีครับ